ตอนนี้เกมBleach:Soul Reaper ได้มีตัวละครมาใหม่ ซึ่งเป็นตัว Rare SSR บวก ซึ่งมันต่างอะไรกับตัวละคร
すまんな。
SSR บวก ก็คือมันเป็นตัว Rare เลย
私のスズメバチは
อันนี้จะเป็น SSR บวกนะ
二撃必殺と言ったが、
ที่เราได้มา
一撃にしか
ส่วนตัวละคร SS Rare SSR บวกก็จะมีคำว่า Rare
感じなかっただろう。総隊長を前に出させると
SSR บวก ส่วนตัวละครที่จะ
は情けない隊員たちじゃのう。
มาก็คือ ยามาโมโตะ เกเรียวไซ ชิเงคุนิ ซึ่งเป็นตัวละครตัวแรกที่จะให้เราสุ่มกาชา ใช่แล้วครับ คุณไปที่กดไปที่คัดสรรนะครับ เราอยู่ที่ซ้ายบน ซ้ายบนเสร็จปุ๊บ คุณจะเห็นคำว่าคัดเลือกจำกัดเวลาอยู่ที่ด้านซ้ายบนเหมือนกัน และนี่ก็คือตู้ของการสุ่มของอะไรเกเรียวไซ ซึ่งการันตีก็คือ100คูปอง แต่ก็นะ ก็คือไม่รู้จะได้หรือเปล่า ซึ่งคูปองหนึ่งอ่ะ โคตรแพงเลยราคาประมาณ ก็หลายก็แพงอยู่นะ แต่ถ้าถามว่าสุ่มเนี่ย คูปองอ่ะ ต้องใช้ประมาณ 3,000 เพชรต่อ 10 คูปอง ซึ่งเยอะค่อนข้างเยอะก็คือคูปองหนึ่งแบบร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ ใช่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  แต่ตอนนี้คือผมสุ่มได้แค่ 30 โล ก็ทำให้ไม่สามารถสุ่มอะไรเพิ่มได้ งั้นไปเราจะไปสุ่มกัน ไป let's go ขอได้สักตัวหนึ่งแล้วตัวละครก็ยังดี โอ้ ไม่มาแฮะ คุณปู่ไม่มา ไม่มาเลย มีแต่เศษคุณปู่โอเค ก็ถือว่าจบคลิปแค่นี้แล้วกันเนาะ แม่งเอ้ย เหนื่อยใจเห็นแล้วเหนื่อยใจมากๆเลย คือตัวละครที่ดีแต่ด้วยความที่ว่ามันต้องเติมตังค์แล้วเพชรแม่งหายากด้วยเกมนี้ ใช่ เพชรหายากหน่อย เกมนี้เพชรค่อนข้างหายากนิดนึง แล้วก็นะ มันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เนี่ยจริงๆมันไม่มีเยยอ่ะ โอเค ตามนั้น โอเค งั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มเกมเรียวใครอะไรสักอย่างนั่นแหละ โอเค ลาก่อนครับผมคุณปู่